ข้างหน้าพอ
ย่างไว
นี่
ๆ
ดีครับ บอกกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่าเนาะพี่น้อง วันนี้เขาว่าทำบุญคือเก่า พาครอบครัวมาทำบุญครับ พาเด็กอินกับครอบครัวมาทำบุญเนาะ มาไหว้พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ยึดเหนี่ยว ชาวจังหวัดนครพนม คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย คนเยอะมาก มากับเด็กเอ็นคือเก่าครับ
ที่ลมตะวันตก
เด็กเอ็นอยู่ข้างหน้า
ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชผู้ทรงเลื่อมใสในพระ
โอ้ อีหล่าน้อยนี่เก่งนะ อีหล่าน้อย
ได้สั่งให้คนนำเสาอโศกไปปักไว้ตามพุทธสถานดังที่
เด็กเอ็นคือเก่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กเอ็นแล้วก็คุณแม่ ว่าไงครับเด็กเอ็น เด็กเอ็นว่าไงครับ
ค่ะ
คนเยอะมาก
แตกต่างกันวัดกับวัดอันนั้นเลยเนาะ
ภาษาเสิร์กซุม ย่างออกบ่เนาะ สามรอบบ่ ก็จะมาถวายกองบุญ วนสามรอบก่อนนะครับ คนหลายขนาด
ที่เราทั้งหลายได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับวัดพระธาตุพนม
คนหลายนะพี่น้องเอ้ย
สาวอยู่นะ สาวอยู่ สาวอยู่ครับ สาวพี่ไทยสาวอยู่
ข้างหน้าพอ
ย่างไว
นี่ <laughs> มากับเด็กเอ็นเหมือนเดิมครับ เด็กเอ็นครับ เด็กเอ็นชอบทำบุญนะครับ เด็กเอ็น ใช่ไหมครับ เด็กเอ็น เด็กเอ็นชอบเข้าวัดทำบุญครับ นี่ เด็กเอ็นชอบเข้าวัดทำบุญครับ คนอย่างเยอะเลยครับ
อยากจะร่วมในการบริจาค
ใครที่มาเที่ยวนครพนมนะครับ มาขอพร พระธาตุองค์พระธาตุพนมได้นะครับศักดิ์สิทธิ์มาก มากราบไหว้ท่าน ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะ ขอพร ให้อยู่ดีมีแฮงอยากได้อะไรก็ขอท่าน ข้างวัดพระธาตุ จะมีกระ สอนอยู่นะครับ อย่าเสียมเขาควายให้ชนกัน ผู้ไม่กินหญ้าอย่าข่มเขา ข้างๆก็จะมีการรำนะครับ ใครผ่านมานครพนมอย่าลืมมากราบไหว้พระธาตุพนมนะครับ ถ่ายอะไรถ่ายอะไร ถ่ายอะไรเด้อ ถ่ายอะไร
ถ่ายรูป
จะถ่ายคลิปมันบ่
จะงามผมลูก
เชิญนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมเป็นเจ้าศรัทธา ฉะนั้นเขียนชื่อครับผม เขียนชื่อเขียนนามสกุลให้ด้วยครับ จะได้อนุโมทนาบุญนะครับ สำหรับท่านใดที่ร่วมทำบุญสมทบทุนทอดผ้าป่า นะครับ วันสดาคารำลึกนะครับ รับวัตถุมงคลได้ตรงนู้นเลยนะครับ บูชาเหรียญละ 99 บาท ซึ่งจะประกอบพิธีถวายก็เวลาเท่าไหร่ 20 นาฬิกาหลังจากฟังการแสดงพระธรรมเทศนาเสร็จแล้ว
โมเมนต์กองอันนี้กอง อันนี้ก็บ่แม่นระฆังอันนี้ระฆัง บ่แม่นระฆังอันนี้ระฆัง
มันบ่ได้ มันต้องไปถ่ายอยู่ทางหน้า เห็นอยู่อะ
อ้าว เฮ้ย มีแตวไทย มามีมา กดตัวนี้เด้อเมเด้อ กดตัวนี้ให้มันเห็นยอดพร้อม
เอาอีก
เอาพี่น้อง พ้อคลิปหน้าครับ คลิปนี้เจอกันแค่นี้ครับ พ้อคลิปหน้าเด้อครับ